มาแล้วครับ ขบวนธรรมดาที่สองห้าห้านะครับ ต้นทางธนบุรีไปทางหลังสวนนะครับ วันนี้ทำขบวนโดย Alstom นะครับ กำลังผ่าน ลอดสะพานเกือกม้านะครับ โอ้โหส่งสัญญาณหวีด มาแต่ไกลเลยนะครับ กำลังจะลอดสะพานเกือกม้าบริเวณชุมชน หนองปลาดุกนะครับ วันนี้ทำขบวนโดย Alstom สี่สอง หนึ่งสี่นะครับ สี่สองหนึ่งสี่นะครับรุ่น เอ เอช เค นะครับ Alstom สี่สองหนึ่งสี่ รุ่น เอ เอช เค สองพันสี่ร้อยแรงม้านะครับสำหรับ Alstom รุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ถือว่าผลิตจากเยอรมันนะครับ นี่นะครับผลิตจากโรงรถจักรเยอรมันนะครับ วันนี้ทำขบวน ธรรมดาที่สองห้าห้านะครับต้นทาง ธนบุรีไปทางหลังสวนนะครับ บริษัทกรุ๊ปกับบริษัทเฮนเซลนะครับได้ลิขสิทธิ์โครงประธานจาก Alstom นะครับจากฝรั่งเศสนะครับ ก็ผลิต ที่โรงรถจักรในประเทศเยอรมันนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ หากว่าถ้าชอบคลิปนะครับก็อย่าลืม ซับสไครบ์สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆวันนี้ห้อยตู้เขียวด้านท้ายเลยนะครับสวยงามเลยสำหรับขบวน สองห้าห้านะครับ ก็อย่าลืม ซับสไครบ์สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุก ชาแนล ครับ